เดี๋ยวไปนึงครับจะปล่อยว่าวนะครับ ขนาด1.60 มนะครับ โดยน้องทันเดอร์นะครับ นี่กลัวเนี่ย
กลัวจริง แล้วไม่ชอบพวกเสียงดัง
อ๋อ
แล้วตกใจอ่ะ
ครับเตรียมวิ่งแล้วนะครับน้องทันเดอร์นะครับน้องทันเดอร์ชอบว่าวนะครับ โอเคนายโยนเลยตรงนั้นก็ได้นาย
เอ้า
ไปแล้วนะครับไปแล้วครับโอ้โหปีกบอลเลยครับเดินค่อยๆปล่อยเชือกไป บินแล้วครับ ตึงมากครับ นี่ลมแรงนะครับ ค่อยปล่อยไปไหน นี่ลมกำลังเบาแล้วปล่อยเลย ครับน้องทันเดอร์นะครับ โอ้เธอหวานเจี๊ยบนะครับ นี่ครับขึ้นไปแล้วนะครับว่าวขนาด1.60 มนะครับเป็นว่าวไม้ไผ่นะครับ ว่าวไม้ไผ่นะครับ ติดผ้าร่มนะครับ ลมแรงมากครับนี่ได้ เมืองบุรีรัมย์ลมแรงครับ โอ้สวยงามเลยครับ
สองตัวสองตัว
โอเคสองตัวถ้าเดินตาดีครับ
สามแล้ว
สามก็สองสามตัว สามตัว นี่เรียกเหมือนกันนะครับสามตัวได้ซูมให้ดูนะครับพี่น้องชาวว่าว นี่ครับไกลๆนะครับนี่ครับตัวหนึ่งครับนี่ นี่ครับอีกตัวนึงครับสองตัวนะครับ นี่ครับ มาดูตัวนี้ดีกว่านะครับ นี่ครับ โดยน้องทันเดอร์นะครับนี่ครับน้องทันเดอร์น้องทันเดอร์ชอบวิ่งว่าวนะครับ ทีมงานสัญญานะครับเด็กปั้นนะครับ เมื่อวานว่าวทำเสร็จก็ น้องทำพังแล้วครับ ไม่ดีนะครับจุดประทัดไม่ดีนะครับไม่โอเคนะครับ ติดลมแล้ว เสียงลั่นเลยครับ เสียงธนูลั่นครับเนี่ยซูมไปดูใกล้ครับนี่ครับนี่ครับ หางทางมากครับว่าลมมันแรงนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม โอเคนะครับ โอเคนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ โอ้เธอหวาดเจี๊ยบนักหนาแจ๊ะแจ๊ะ เดี๋ยวจะดูว่าวติดไฟนะครับผม ไว้เจอกันค่ำๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ